มันเหมือน พี่น้องเลยครับอยู่ด้วยกันกินข้าวหม้อเดียวกันทำให้ทำด้วยกันวิ่งวิ่งด้วยกันซ้อมซ้อมด้วยกันเนี่ยครับ
ทุ่งแสงตะวันอัพคลิปใหม่ทุกวันเสาร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนจะได้ไม่ลืมทุ่งแสงตะวัน
เรามีความฝันทุกคนนะครับว่า ซ้อมเพื่ออะไร มีจุดมุ่งหมายทุกคนครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวันวันนี้จะไปเยี่ยมค่ายมวยค่ะ แต่การนำเสนอเรื่องราวค่ายมวยของทุ่งแสงตะวันย่อมไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะเราจะไปดูเรื่องราวของเด็กหลายวัยที่เขาอยู่ร่วมกัน ใช้ชีวิตกินนอนซ้อมมวยเรียนรู้สิ่งต่างๆโดยเฉพาะการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวอย่างร่าเริงสดใส และที่สำคัญแต่ละคนมีความฝันไปในแนวเดียวกันเขาเป็นยังไงกันบ้าง เราไปกันที่จังหวัดตากค่ะ โอกาสและจังหวะชีวิตของคนเราแตกต่างกัน ความฝันอาจจะอยู่แค่เอื้อม หรืออาจไม่มีวันมาถึง แต่ความฝัน คือสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตให้เดินไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ เด็กๆกลุ่มนี้ กำลังเดินตามความฝันของตัวเอง เส้นทางสู่ฝันนั้นเหนื่อยยาก แต่ก็เป็นเส้นทางที่บ่มเพาะความแข็งแกร่ง เส้นทางสู่สังเวียน เป้าหมายเป็นนักมวย ยามเช้าในอำเภอเมืองตากบรรยากาศเหมาะสำหรับออกกำลังกายค่ะ เด็กๆอนาคตนักมวยกลุ่มนี้มาวิ่งเป็นประจำ ที่นี่คือค่ายอนุรักษ์มวยไทยศิษย์ผู้ใหญ่จุก แหล่งรวมเด็กและเยาวชนที่ฝันอยากจะเป็นนักมวย นอกจากการฝึกซ้อมร่ำเรียนวิชามวย ยังเป็นพื้นที่เรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิตหลายด้าน
ตื่นเช้ามาวิ่งเสร็จก็ มาทำกับข้าวกินข้าวเช้านะครับเน้นโปรตีนครับ ปลา แล้วก็หมูเนื้อสัตว์ครับ เป็นเชฟครับ
ทำอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เอา
สูตรนี้ ทอดอย่างเดียวครับหนังไม่เน้น
ทำไมปลามันเป็นงี้วะ
เอาน้ำพริกอะไรอะ
น้ำจิ้มแจ่วครับ
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
ใช่ครับ
อร่อย
อร่อยครับไม่อร่อยให้หอมแก้มครับ
ไม่อร่อยให้หอมแก้มครับ
แล้วเราจะบอกว่าอะไรดีถ้างั้น
อร่อยครับ
เพราะ
เพราะไม่อยากโดนครับ
มะนาวมัน เปรี้ยว อืม
อร่อย อร่อยแล้วครับ นอกจากเป็นนักมวยแล้วเรานี่ต้องเป็นเชฟเลยครับทำกับข้าวกินเองเวลาไปแข่งกีฬาอย่างเงี้ยครับ
ค่ายมวยผู้ใหญ่จุกมีสมาชิกตั้งแต่เด็กเล็กๆอายุ 8 ขวบถึง 17 ปี เปียะ เบน และเวีย เข้าค่ายฝึกซ้อมมวยมาตั้งแต่ยังตัวเล็กๆ พัฒนาตนเองจนเดี๋ยวนี้มีโอกาสขึ้นสังเวียนชกในรายการต่างๆ การขึ้นชกได้ทั้งประสบการณ์จริง บางครั้งก็มีรางวัลตอบแทนความตั้งใจด้วยค่ะ
เว้นกินอันนี้ดิ อร่อยเด้อ
เด็กๆมีผู้ใหญ่จุก วัชระหมื่นจิต หรือเด็กๆเรียกว่าครูจุก เป็นครู เป็นโค้ช เป็นหัวหน้าครอบครัวของเด็กๆ ลูกศิษย์หลายคนเติบโตเป็นนักมวย เป็นครู เป็นทหาร รับราชการ ส่วนใหญ่ยังคงอยู่บนเส้นทางมวยค่ะ
มีความสุขครับทุกช่วงเวลาเลยครับ
มันก็มีความสุขเหมือนเด็กทั่วไปเงี้ยครับแบบเล่นซ้อมเงี้ยครับ
ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยตอนเล่นด้วยกันความรู้สึกมันเหมือน พี่น้องเลยครับอยู่ด้วยกันกินข้าวหม้อเดียวกันทำให้ทำด้วยกันวิ่งวิ่งด้วยกันซ้อมซ้อมด้วยกันเนี่ยครับ
ก็มีพวกพี่ที่สอนมวยให้ครูที่สอนให้แล้วก็มาซ้อมมวยก็มีเพื่อนๆมีพี่น้องๆหลายคนก็คอย support ครับ
พี่ดูแลน้องน้องดูแลพี่ครับทั่วไปเล่นกัน ซ้อมก็เวลาซ้อมก็ซ้อมจริงครับซ้อมจริงตั้งใจครับเพราะหน้าที่ครับมันต้องมีความอดทนนะครับพยายามต้องมีวินัยนะครับ
เรามีความฝันทุกคนนะครับว่า ซ้อมเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับมีจุดมุ่งหมายทุกคนครับ
เด็กๆจะเติบโตไปทางไหนอย่างไร ส่วนสำคัญคือสภาพแวดล้อมและโอกาสจากผู้ใหญ่ แต่เหนือสิ่งอื่นใด เด็กๆคือเจ้าของชีวิต ที่จะต้องตั้งใจจริง รู้หน้าที่ มีวินัยความรับผิดชอบ ได้โอกาสและใช้โอกาสอย่างเต็มที่เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย
ส่วนใหญ่แล้วก็เราก็เลี้ยงดูเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับเราเป็นครอบครัวสอนนะครับสอนการใช้ชีวิตนะครับสอนการ กตัญญูรู้คุณ สอนว่า มวยมีประโยชน์ยังไงเล่นและกีฬาแล้วได้อะไรนะครับก็สอนทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่ประมาณปี 60 ครับก็3รุ่นนะครับรุ่นแรกก็มีนักมวยน้อย 3-4 คนก็ตอนนี้ก็เป็นอส.อยู่ที่อำเภอแม่สอดครับรุ่น2ก็เป็นทหาร4คนนะครับแล้วก็เป็นครู1คนผู้หญิงนะครับแล้วก็รุ่นน้องก็เรียนอยู่ตอนนี้ปี 2 วิไลมการกีฬาเพชรบูรณ์ได้ทุนเรียนฟรีหมดครับพวกนี้เด็กก็คือเยาวชนเขาอยากทำอะไรเราก็ต้องปล่อยตามใจนะครับเล่นน้ำตกปลานะครับปั่นจักรยานบางทีก็ปั่นจักรยานไปล้ม หมาไล่นะครับวันนี้ครับ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะครับก็อยากให้เขาอยู่ในสังคมได้นะครับไม่เกเรนะครับไม่เป็นภัยต่อสังคมนะครับมีอาชีพที่ดีมีการศึกษาที่ดีนะครับมีครอบครัวที่ดี ประมาณนี้ครับ
นักมวยซ้อมมาเยอะแล้ว พักไปเล่นตามวัยตามประสาเด็กกันค่ะ เด็กฝึกมวยเวลาได้พักเขาพักกันแบบไหนนะ สมาชิกค่ายมวยผู้ใหญ่จุกได้เวลาพักตามประสาเด็ก วันนี้ปั่นจักรยานเลียบคลองมาตรงนี้ค่ะ สนามเด็กเล่นของพวกเขา กิจกรรมชีวิตต่างๆในค่ายมวยครูจุกเป็นอย่างนี้ คนสำคัญคนหนึ่งที่ช่วยผลักดันก็คือครูพลอยภรรยาครูจุกคนนี้ค่ะ การเล่นของเด็กกลุ่มนี้ดูเหมือนจะเป็นเล่นหาผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเป็นวัตถุดิบไปทำอาหารกินค่ะ ก็ทำให้สนุกเพิ่มขึ้นไปได้อีกค่ะ นักมวยหญิงของเราวางนวมชั่วคราว ขอเก็บผักบุ้งสักครู่ค่ะ
โอ้ปลาตัวใหญ่จัง
นะครับวันหยุดของพวกผมก็ วันที่ไม่ได้ซ้อมมวยก็จะมาตกปลาเล่นกันอย่างนี้นะครับหาผักบุ้งทำกับข้าวกินตอนเย็นนะครับ แล้วผมจะไปนั่งตกปลาตรงนู้นนะครับ
ใครเป็นเซียนตกปลาในแก๊งเรา
ก็มีคนนั่งซุ่มอยู่ตรงนู้นตกปลาหนึ่งคนครับ
เปียะ เวีย และเบนกำลังตกปลาค่ะ คงต้องขอดู skill การตกปลาของนักมวยหน่อยนะคะ
ทำไมไม่มีอะไรกินเบ็ดผมเลย
วันนั้นก็ไปซื้อเหยื่อ300บอกว่า ไปซื้อปลากินดีกว่า300
ตอนนี้ผมก็ไม่เห็นปลาจะกินสักตัวครับ จะตกน้ำเลย
ท่าทางว่าการตกปลาจะไม่ใช่งานถนัดของเด็กๆค่ะ
โอ้ยไม่ได้ก็ไม่กินแล้ววะเล่นน้ำมาดีกว่าไปเบียร์ คนอื่นเขาถ่ายรายการนี้ได้ปงได้ปลากันเรามาถ่ายรายการนี้เราไม่ได้เลย
ก็เรามันนักมวยอะเนาะไม่ใช่นักตกปลา วันหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะ ชีวิตวัยเด็กคือความสดชื่นเบิกบาน ประสบการณ์ชีวิตที่ผจญภัยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเพื่อนๆ ก็คือความทรงจำที่สวยงามตามวัย เด็กๆของเราสมัยนี้ แต่ละคนต้องเผชิญเรื่องราว และต่อสู้เพื่อฝันต่างๆกันไป ขึ้นกับเงื่อนไขชีวิตของแต่ละคน ทุ่งแสงตะวันมีโอกาสบันทึกเรื่องราวของเด็กกับการใช้ชีวิตที่ชอบ หลากหลายรูปแบบค่ะ บางคนอยากเป็นนักกีฬา อยากเป็นตัวแทนทีมชาติ ต่างคนต่างมุ่งมั่นสู่เป้าหมาย ทุกเส้นทางความฝันไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ต้องแลกด้วยกำลัง เวลา ความเพียร หยาดเหงื่อ
หนูอยากติดทีมชาติค่ะ เหมือนกับคนอื่นๆที่เขาไปแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ
พ่อแม่ผู้ใหญ่ มีหน้าที่เปิดโอกาส สร้างโอกาสให้เด็กๆของเราได้ลงมือลงแรงเพื่อไล่คว้าความฝัน ระหว่างทางนั้นก็ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมาย
เจ็บแต่เราก็อยากสู้ต่อไปครับ อยากติดฟุตบอลทีมชาติครับ ฝึกฝนและตั้งใจในสิ่งที่เรารักครับ
การสนับสนุนให้เด็กๆได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบ ก็เหมือนการสร้างทางสร้างถนน ให้เด็กๆมีโอกาสเลือกและก้าวเดินได้อย่างถูกทาง เด็กกับกีฬาเป็นกิจกรรมชีวิตที่มีคุณค่าและมีความหมายค่ะ
เมื่อก่อนอยากเป็นหมอค่ะ ตอนนี้อยากเป็นมวยค่ะ
อยากเป็นนักมวยอาชีพ อยากชกมวยหาเลี้ยงครอบครัว อยากมีเงินแสนเงินล้านครับ อยากเป็นแชมป์เวทีมาตรฐานครับ
ของหนูอยากเป็นแชมป์โลก อยากเป็นตัวแทนทีมชาติไทย อยากไปแข่งระดับโลก อยากมีเงินเก็บเยอะๆจะได้เอาไว้จุนเจือครอบครัว แล้วก็เก็บไว้ส่งตัวเองเรียนต่อค่ะ
ความฝันผมก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปต่อยวันครับ เป็นแชมป์อะไรครับ
มีความฝันครับ อยากเป็นทีมชาติเหมือนพี่ตุ๊กตา
ความฝันหนูก็อยากได้แชมป์เวทีมาตรฐานค่ะ มีเงินส่งตัวเองเรียนสูงๆ มีเงินไว้เลี้ยงครอบครัวค่ะ แล้วก็อยาก เป็นตัวแทนทีมชาติไปแข่งซีเกมส์ค่ะ
เด็กๆกลุ่มนี้รับผิดชอบตนเอง เลือกเส้นทางฝึกมวย บทบาทที่ต้องแบกรับวินัย การฝึกฝน ความอดทน แบกรับความฝันของตนเอง และความหวังของครอบครัว ที่อยากให้ลูกหลานประสบความสำเร็จ ขอให้มีแรงใจ มีพลัง เดินไปบนเส้นทางฝัน บนสังเวียนชีวิต ด้วยรอยยิ้มที่สดใสค่ะ
เปลี่ยนท่า เอาเปลี่ยนท่า
ร่าเริงสดใสมากเลยนะคะ นอกจากมีวินัยฝึกเข้มแล้ว ยังร่าเริงสดใสตามวัยด้วยค่ะ นี่คือค่ายอนุรักษ์มวยไทยศิษย์ผู้ใหญ่จุกอยู่ที่จังหวัดตากค่ะ ขอให้กำลังใจเด็กๆนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจและเป็นไปดังฝันค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ โรงเรียนวังประจบวิทยาคมอยู่ที่จังหวัดตาก เขามีการเรียนรู้เรื่องคีตะมวยไทยเพื่อสุขภาพ ฟังดูแล้วน่าสนุกใช่ไหมคะ เหมาะกับทุ่งแสงตะวันมากๆเลย ไปดูกันค่ะ